สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่ครูจะสอนการ ม้วนทองม้วนนะคะค่ะหลังจากที่ได้สูตรตามที่ครูได้ให้ไว้เรียบร้อยผสมเรียบร้อยนะคะนักเรียนก็หยอดนะคะแล้วก็ทำการม้วนแต่ว่านักเรียนต้องคุมไฟดีๆนะค่ะ ครูยาเปิดขึ้นมาดูสิคะค่ะ นะคะ เราก็จะเห็นว่า นะคะแป้งของเรานะคะบางนะคะบางแล้วเราก็จะพับนะคะค่ะการพับนะคะเราจะพับข้างบนข้างล่างนะคะให้ชิดกันค่ะให้ตรงขอบตรงนี้นะคะนักเรียนนักเรียนจะเห็นไหมคะขอบตรงนี้จะชิดกันนะค่ะเสร็จแล้วเราจะปิดทับลงไปนะคะ ค่ะเวลาม้วนนะคะค่ะขอไม้ครูค่ะ เวลาม้วนนะคะนักเรียนนะคะให้นักเรียนนะคะแทงนะคะนะคะแทงเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วสอดนะคะให้ลักษณะของเนื้อทองม้วนนะคะขึ้นมามากหน่อยนะคะให้เกินปลายนะคะเวลาม้วนนะคะจะได้มีแรงในการหมุนนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูยาจะทำให้ดูนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะม้วนตอนที่ทองม้วนยังยังไม่ยังไม่เหลืองจัดมากนะคะเอาเพียงแค่สีขาวๆอันนี้เป็นทองม้วนอะไรคะครูยา
ทองม้วนทุเรียนค่ะ
ทองม้วนทุเรียนนะคะค่ะเดี๋ยวครูยาจะม้วนให้ดูนะคะ ค่ะ ค่ะแทงขึ้นมาสูงนะคะค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นค่ะก็จะค่อยๆม้วนเข้ามานะคะ ม้วนเข้ามาเอาล่ะนะคะอันนี้เป็นทองม้วนทุเรียนนะคะหน้าผิวหน้าก็จะเรียบๆนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาวางบนตะแกรงค่ะวางบนตะแกรง นะคะนี่ค่ะวางบนตะแกรงไว้ก่อนนะคะค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น เป็นทองม้วนค่ะทองม้วนที่เป็นลักษณะของ ค่ะผักชีนะคะครูก็จะวางผักชีลงไปก่อนนะคะ วางผักชีลงไปก่อน แล้วเราก็จะนำ ค่ะวางลงไปไม่ต้องใส่มากนะคะค่ะพอค่ะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดทับลงไป นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะมีไอน้ำออกมานะคะเราก็ รอสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผักชีที่เราวางลงไปนะคะเขาแห้งตอนนี้ถ้าหากว่านักเรียนทำแผ่นใหญ่อะผักชีเขาก็จะแห้งช้านะ ผักชีเขาก็จะแห้งช้าก็ต้องใช้เวลาเราก็ต้องรอนานหน่อยที่สำคัญเราต้องคอยปรับไฟไปด้วยนะคะ ไฟในเตาของเรานะคะในการทำนักเรียนไม่ใช่ใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตลอดนะคะถ้าร้อนเกินไปนักเรียนก็ปรับลงมาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะ แล้วก็ไม่ใช่ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบไปตลอดนะคะก็ต้องมีการปรับลงมาด้วยนะคะ ค่ะสักพักหนึ่งนะคะตอนนี้ครูจะพับในขณะที่นะคะทองม้วนยังขาวอยู่นะคะ ยังขาวอยู่ค่ะแล้วก็จะพับลงไปนะคะ ค่ะนักเรียนจะเห็นนะคะเวลาพับถ้าจะให้สวยงามนักเรียนก็พับให้ปลายตรงนี้เขาชนกันเนาะค่ะแล้วก็ปิดทับลงมาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะให้ทองม้วนเราเหลืองนะคะ ให้ทองม้วนเราเหลืองนะคะ ค่ะ บางทีนักเรียนก็กดลงไปให้เขาแนบเลยนะคะ ให้เขาแนบเลย ให้เขามีน้ำหนักตัวนะคะ เพื่อที่ว่าความร้อนจะได้ทั่วถึงแผ่นทองม้วนเรานะคะ เวลาเราหยอดทองม้วนนะคะ ค่ะ นักเรียนก็ต้องเอ่อหยอดทองม้วนอ่ะ โดยการใช้ช้อนในอัตราที่ที่เรากะชิ้นให้พอดีคำเนาะ ค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่นะคะ นักเรียนก็ก็ต้องกะไฟนานหน่อยนะคะ ก็ต้องกะไฟนานหน่อยค่ะ แต่นี้ถ้าเราต้องการชิ้นที่พอดีคำเนี่ย เราก็อาจจะใช้ช้อนที่เป็นกระบวยเล็กเล็กลงมาหน่อย ไม่ใช่ช้อนตัวนี้ ช้อนตัวเล็ก ไม่ใช่ช้อนทานข้าวนะคะ เป็นกระบวยกลมเล็กมาหน่อยค่ะ พอเหลืองแล้วนะคะ ครูยาก็จะสอดไม้ที่ครูสอนให้ทำเนี่ยค่ะ เข้ามาค่ะ สอดให้เกินปลายแหลมขึ้นมานะคะ ค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ก็พับเข้ามานะคะ ค่ะ ค่ะ พับเข้ามานะคะ ค่ะ แล้วก็ม้วนค่ะ เริ่มม้วนนะคะ กดไม้ลงไปค่ะ ค่ะ ก็ค่อยๆม้วนนะคะ ค่ะ ม้วน อ่า นักเรียนไม่เห็นค่ะ เห็นแล้วค่ะ เดินหน้าขึ้นมาค่ะ เห็นแล้วค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นแบบใส่ ใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งนะคะ เราต้องรีบ รีบหยอดแป้งนะคะ เพราะถ้าเราหยอดแป้งช้าเขาก็จะไม่ติดเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่าหยอดแป้งเยอะนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็พับลงไปเลย ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูได้วางลิงก์นะคะ ลิงก์ของการผสมแป้งแล้วก็สูตรนะคะ ตอนที่หนึ่งในการทำทองม้วนผสมแป้งนะคะ ครูได้วางไว้ให้นะคะ ครูจะวางไว้ให้ค่ะ ตอนที่สองนี้นะคะ เป็นการสอนนะคะ เป็นการสอนผสมนะคะ ผสมตัวทองม้วนนะคะ ให้มีลักษณะของหน้าต่างๆนะคะ มีผักชีนะคะ มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีนะคะ มีทุเรียนนะคะ นักเรียนจะใช้น้ำพริกเผาด้วยก็ได้นะ ค่ะ จะทาน้ำพริก เอ่อ จะเอาน้ำพริกเผานะคะ ผสมลงไปในแป้งด้วยก็ได้นะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีทองม้วนให้นักเรียนทาน ถามครูว่ากรอบไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่ากรอบไหมนะเหรอ นี่ค่ะ ค่ะ ได้ยินเสียงไหม ก้องแรงก้องแรง ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ การที่ใช้แป้งข้าวเจ้านี่ก็กรอบ กรอบนานค่ะ กรอบนานมาก ถ้าใช้แป้งสาลีก็ได้นะ ก็อร่อยนะ ก็จะกรอบฟูๆหน่อย ถ้าครูจะบอกข่าวดีให้ ครูมีแป้งสำเร็จนะ มีแป้งสำเร็จในการทำทองม้วน ถ้านักเรียนไม่มั่นใจนะคะว่าจะผสมยังไงใส่ผิดใส่ถูกไง นักเรียนสั่งแป้ง สั่งแป้งสำเร็จครูมาได้นะคะ เป็นแป้งสำเร็จ สำหรับทำทองม้วนนะคะ ครูผสมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในอัตราส่วนนะคะ พร้อมบอกสูตรให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ทำง่ายขายดี นะคะ แล้วก็คล่องตัวด้วยนะคะ นึกอยากจะทำทองม้วนตอนตีสอง ทำได้เลยนะคะ ทำได้เลยไม่ต้องรอ นะคะ ครูมีแป้งผสมสำเร็จให้ ค่ะ ครูยาคะ ม้วนให้เรียนดูได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ แทงขึ้นมานะคะ แทงขึ้นมา ค่ะ ค่ะ ม้วนได้เลยค่ะ ค่ะ นะคะ เอาล่ะ ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ ค่ะ นักเรียนก็ทำไป นักเรียนก็คุมไฟไปนะคะ ถ้าต้องการตัวให้เหลืองๆ นักเรียนก็คุมไฟเนาะ ค่ะ ค่อยๆดูไฟดีๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เรียบร้อย ถ้าต้องการตัวเหลืองนะ ค่ะ เหลืองเป็นสีทองแบบนี้ใช่ไหมคะครูยา นี่ค่ะครูยาคะ เราจะชิมให้นักเรียนดู เราจะทำการหัก นี่นะ นี่นะ เห็นไหม กรอบนะ นี่ค่ะ ทองม้วนกรอบนะคะ นี่ค่ะ นะคะ สวยงามนะคะ แบบนี้เป็นผักใช่ไหม สวยเนาะ ค่ะ ดูนะคะ เห็นตัวขาวๆนี่นะ ครูบีบให้ดูนะ นี่กรอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ เขาเหลืองกรอบสวยนะคะ อยาก ชิมให้นักเรียนฟังเสียงจัง นะนี่ อันนี้ อันนี้เป็นทุเรียน เดี๋ยวครูชิมให้ดู อืม อืม อร่อย อืม หอม กรอบ ค่ะ จากสูตรที่ครูให้นะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนใช้เป็นแป้งสาลีก็ได้นะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ ค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกและมีความสุขกับการทำขนมทองม้วนกับครูนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวย สำหรับคนที่ทำทองม้วนสูตรครูนะคะ สวัสดีค่ะ